เจริญธรรม วันนี้เป็นเช้า วันศุกร์ที่ สิบสอง เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็มาเจอกัน วันนี้ก็ขอพูดเรื่องศรัทธา ความเชื่อ บวกกับ ปัญญา ก็คือ การรู้ความจริงจริงๆ ศรัทธา ในรูปในรสในกลิ่นในเสียงความเชื่อ ทั้งรูปทั้งรสทั้งกลิ่นทั้งเสียงที่เข้ามาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจ ความเชื่อ บางทีรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยมันก็หลอกเราได้นะ กลิ่นก็หลอกเราได้ รสชาติก็หลอกเราได้เสียงก็หลอกเราได้ จน เอาไปเป็นสัมมาอาชีวะเป็นอาชีพ หรือ บางคนบางจำพวกก็เอาไปเป็น มิจฉาอาชีพ มิจฉาอาชีวะ เมื่อเราก็จะต้อง ชัดเจนมีความชัดเจน ในการดำรงชีวิตในการใช้ชีวิต ในทาง กายวาจาใจของเราหรือว่า ในทางทรัพย์สิน เงินทอง เราจะต้อง เห็นความจริงเห็นประโยชน์ หรือว่าคุณค่า ในการจะทำสิ่งใดก็ตาม ความชัดเจนตรงนี้ มันก็จะเป็นความไม่ประมาทความรอบคอบ ก็ต้องมีสติทั้งทางโลกและทางธรรม สติทางโลกก็เรียกว่าสัญชาตญาณ อยู่ในโลกนี้ต้องมีสัญชาตญาณ การอยู่รอด การเอาตัวรอด วิชาชีวิต นะ ในทางจิตใจของเราก็จะต้องมี สติปัฏฐาน ให้เกิดการเกิดการปล่อยการวาง ให้เกิดการ รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมความจริง รู้ชัดๆ รูปรสกลิ่นเสียงที่ว่าหลอกเราได้เช่น บางทีเนี่ย การมอง เห็นเงานิดเดียวอาจจะ เห็นเป็นภูตผีปีศาจก็ได้ มองท้องฟ้ามองก้อนเมฆอาจจะจินตนาการเป็นตัวการ์ตูนต่างๆมากมายเหลือเกิน มองพระจันทร์พระอาทิตย์ มองพระจันทร์อาจจะเป็นเห็นเป็นกระต่าย กระต่ายชมจันทร์ ก็แต่ง เรื่องเล่าแต่งนิทานแต่งนิยาย เสียงก็เหมือนกัน บางทีเสียงก็หลอกเราได้ เสียง ค้างคาวเสียง นกฮูก เสียง ความมืด ที่มันเป็นความมืดแล้วเกิดเสียงเราก็สะดุ้งขนลุกขนพอง มโนภาพที่เกิดในจิตของเรานะตรงนั้น ที่มันสร้างภาพขึ้นมาทำให้เราไม่ได้เห็นความจริงเลย หรือเดี๋ยวนี้ก็มีพวกสิบแปดมงกุฎ พวก ลวงโลกพวก อาศัยความดี ของชาวบ้าน พระดีหรือว่าอาศัย ความเลื่อมใสความศรัทธาของ บุคคลที่มี ก็เลียนเสียงกันก็มีอย่างเช่นผมและอาตมาเมื่อวานก็ได้ข่าวเหมือนกันได้ข่าวว่า ทางจังหวัดสุรินทร์มั้ง มีลูกศิษย์ลูกหาที่เคยปฏิบัติธรรมที่ศูนย์จันลมอ่ะนะ เขา แจ้งว่าโดนต้มตุ๋นไปมีคนเลียนเสียงอาจารย์ทรงศิลป์ และบอกชื่อด้วยคืออาจารย์ทรงศิลป์ ก็ว่างั้นนะแต่ก็มีพระอีกหลายรูปที่โดนนะ โดนก๊อปปี้เสียงและอ้างชื่อ ว่าขาดแคลนนั่นนี่นู่นแล้วก็ทำบุญทำบุญ ก็โอนเสียตังค์ไป หนึ่งพัน บาท เห็นไหม เราก็ต้องฉลาดรู้เท่ารู้ทันเล่ห์เหลี่ยมสิบแปดมงกุฎกันหน่อย เดี๋ยวนี้ มีเงินจริง แบงค์จริงก็ต้องมีแบงค์ปลอม ใช่ไหม ก็มีคนพิมพ์ธนบัตรปลอมกันถ่ายเอกสารก๊อปปี้กัน แต่เดี๋ยวนี้มีเงินออนไลน์แล้วไง โอนง่าย เมื่อวานก็โอนทางอะไรล่ะ บัตรอะไรสักอย่างอะที่เป็นกระเป๋าเงิน เงินอะไรเงินสดเหรอ กระเป๋าเงินทางคลื่นอิเล็กทรอนิกส์ ฟังเสียงนิดหน่อยอ้างชื่อนิดหน่อยด้วยความศรัทธาเลื่อมใสก็ ไม่ได้ชี้ชัดว่าคนนั้นน่ะคือพระอาจารย์ทรงศิลป์ตัวจริงหรือเปล่าหรือเสียงอาจารย์ทรงศิลป์จริงๆหรือเปล่า อย่างเนี้ย บางทีก็ ปลอมเสียงนายกมั่งล้อกันตลก บางทีก็ปลอม เฟซบุ๊กกันบ้างปลอมหน้าปลอมตากันตัดต่อภาพอะไรสารพัดนั่นน่ะ นะ ก็เลย มองดูว่า อยู่ที่เราแล้วล่ะ ว่าเรารับรู้ผัสสะต่างๆรูปรสกลิ่นเสียงนะ จิตของเราจะฉลาดขนาดไหน รู้เท่ารู้ทันขนาดไหน ในโลกนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละมีภัยสังคมมีโจรภัย นะ ก็ไปแก้กันทางกฎหมายนั่น คนมีหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อะไรก็ต้องทำหน้าที่กันไป คนที่เป็นเจ้าทุกข์ก็ต้องร้องทุกข์กันไปแจ้งความกันไป ยิ่งโอนเงินเนี่ยสลิปมันก็ชัดอยู่แล้วใช่ไหม ตามได้อยู่จริงๆไม่ได้ยากหรอก ถ้าจะเอากันจริงๆอะนะ ใครที่ ถูกกระทำแล้วก็ รวมตัวแจ้งความ จากเงินพันสองพันนะสิบคนมันก็หมื่นหนึ่งแล้วใช่ไหม ยี่สิบคนมันเท่าไหร่ ร้อยคนเท่าไหร่ก็คูณๆเข้าไปมันก็หาเงินง่ายดี ก็ต้องระมัดระวังกันมีสตางค์ก็ต้องเก็บเอาไว้กับเนื้อกับตัว นะ และจำไว้ว่าอาจารย์ทรงศิลป์ ทำงานเพื่อศาสนาไม่มีการเลี่ยไร จำเอาไว้ นะ สิ่งที่ต้องการที่สุด ต้องการคนปฏิบัติ ฝึกสติ แล้วให้พึ่งตัวเองให้ได้ และเป็นที่พึ่งของผู้อื่นให้ได้ อย่างนี้ นะ ให้เราเนี่ยรู้เท่ารู้ทันอารมณ์ให้ได้ให้ชัด ทางรูปทางรสทางกลิ่นทางเสียง ที่มากระทบเราถอดรหัสให้ไว การพูด เสียงที่มากระทบเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่นะให้ไว บุคลิกลักษณะที่แท้จริงของคนคนนั้นของธรรมะที่แท้จริงนั้นเป็นยังไงนะ ต้องเอาธรรมะมาจับให้ชัด ธรรมะปฏิบัติเนี่ยนะต้องมาจับให้ชัด อย่าหลง ในรูปในรสในกลิ่นในเสียง อย่าหลงนะ มันจะทำให้ ชีวิตง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้น เพราะนั้นมีทรัพย์ต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีแล้วก็ จะใช้จ่ายก็ต้องระมัดระวังกัน เนาะ ถ้าหมดไปแล้วก็แล้วไปให้ถือว่าเป็นบทเรียนกัน แต่อย่า ผิดบ่อย ถ้าผิดบ่อยๆมันก็กลายเป็นคนโง่ไปอยู่ในโลกใบนี้โดนก็หลอกอยู่เป็นประจำ คนมีปัญญามากเอาเปรียบคนมีปัญญาน้อย นะปัญญาทางโลกเป็นแบบนั้น คนมีความรู้มากเอาเปรียบคนมีความรู้น้อยคนมีทรัพย์มากเอาเปรียบคนมีทรัพย์น้อย แต่มีบางคนก็แบ่งปันเหมือนกัน ได้มาผ่านไปได้มาผ่านไปได้มาผ่านไปอายะสัมปทา นะ ได้มาก็ผ่านไปได้มาก็ผ่านไป มันก็มีคนประเภทนี้เหมือนกัน วิธีหาทรัพย์ก็หากันแปลกๆไม่ได้เล่ห์ก็ด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ด้วยคาถาโบราณท่านว่าไว้อย่างนั้น ทุจริตชนมันก็มีอยู่แฝงๆอยู่ในทุกๆอาชีพในสาขาทุกๆสาขา นะ เขาเติมในสิ่งที่เขาขาด แล้วก็อีกอย่างก็คือ หวังรวยทางลัดกันก็จะต้องทำอย่างนี้กัน เพราะฉะนั้นมีสติ ก็ต้องระมัดระวังกัน ไม่ประมาทเรื่องการใช้สติการคิดการพูดการทำการนั่งการเดินการยืนการนอน รู้สึกตัวเข้าไว้ นะ การใช้ชีวิตในทางโลกปัจจัยสี่เหมือนกันเกิดความพอดีเกิดความพอเพียงเข้าไว้ ถ้าจะทำประโยชน์ก็ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมให้ได้เพื่อผู้อื่นให้ได้ไม่ใช่เพื่อส่วนตัว เพราะฉะนั้นในท้ายคลิปวันนี้ก็คือ ให้สาธุชน คนที่เป็นชาวพุทธเข้าถึงแก่นก็ต้อง มีสติกับการใช้ชีวิตในทางโลกและทางธรรม ทางโลกก็คือ มันมีลักษณะของ คฤหัสถธรรม การใช้ ทรัพย์ปัจจัยสี่ เกี่ยวข้องตามหน้าที่การดำรงชีวิต ก็ต้องมีคฤหัสถธรรม มิตรแท้มิตรเทียมมิตรปอกลอก มิตรที่จ้องจะทำลายเรากับมิตรที่สนับสนุนเรา มิตรแท้เพื่อนตายของเรา นั่นภายนอกนะภายในของเราก็คือ กัลยาณธรรมหรือธรรมะที่เรียกว่าสติปัญญา ธรรมที่ทำให้เกิดความไม่ประมาทความรู้สึกตัวต้องฝึกกัน เนาะ เพราะฉะนั้นลักษณะของ <coughs> ความเป็นอยู่ของเรา พระสงฆ์นี่อยู่ด้วยบิณฑบาต บิณฑบาตก็จะมีเรื่องของ นี่ จีวร อาหาร เขาให้ถึงได้ถ้าเอ่ยปากขอนี่ อันนี้ก็คือมันก็เป็นวิบัติแล้วล่ะ เป็นอาบัติ เอ่ยปากขอนะ เพราะฉะนั้นพระสงฆ์เนี่ยถ้าบิณฑบาตก็คือเขาเงียบ ไม่ต้องร้องขอ ส่วนท่านใดใจบุญนะก็ให้เขาเอง ร่วมมือเขาเอง นะ เป็นแบบนั้น นะ อย่างที่เห็นนั่นนะ เนี่ย อย่างเงี้ย ลักษณะของการได้มานะก็คือ เจ้าของที่ ซึ่งไม่ใช่เป็นที่เจ้าของพระ ไม่ใช่เจ้าของที่นะ ก็มีอาชีพมั่นคงพอ อาชีพสุจริตมา ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วล่ะ ตั้งแต่ตระกูลต้นตระกูลปากกัดตีนถีบจนมั่งมีสีสุขขึ้นมา ซื้อถูกขายแพง จนกระทั่งมั่งคั่ง มีที่มีทางนับไม่ถ้วน จน มีการเสียสละทรัพย์กันขึ้นมาเป็นสถานที่ให้ทุกคนมาปฏิบัติ ประกาศห้ามก็เลยที่นี่ห้ามเรี่ยไรนะ ที่เป็นในเครือ Dhammaketasilp ทั้งหมดห้ามเรี่ยไรนะ ถ้าคุณเรี่ยไรคุณต้องรับผิดชอบของคุณนะ ไม่ใช่มาให้พระมารับผิดชอบ ส่วนพระจะสอนเรื่องการปฏิบัติ หรืองานก่อสร้างพอเรียนรู้มาบ้าง พอจะมีวิชาเรื่องแบบนี้เคยเรียนมา พอจะเรียนรู้เรื่องการออกแบบมาบ้างอะไรมาบ้างทางโลกก็ ไม่มีคนงานมาทำค่าตัวค่าแรงแพง พระก็ปีนขึ้นไปยิงหลังคาอย่างที่เคยเห็นในภาพกันก็คืออุทิศให้ ในเมื่อช่างที่มาทำวันละพัน เดือนละสามหมื่น เมื่อหลายๆคนจำนวนเท่าไหร่ต่อเดือนเป็นแสนค่าแรงอ่ะ เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณทำไม่ได้คุณก็ไม่ต้องทำพระก็ปีนขึ้นไปทำเนี่ยเรียกว่าอุทิศแรงกาย กำลังกายแทนกำลังเงิน ไม่ต้องไปเสียค่าแรงเดี๋ยวปีนขึ้นไปทำให้ อายุจะหกสิบแล้วห้าสิบแปดจะเข้าห้าสิบเก้าแต่ก็ปีนให้ ก็อุทิศให้ เพราะมีความเชื่อมีความศรัทธา ว่าสร้างแล้วเนี่ยอาคารนี้มันจะไม่ร้อน ก็มุงด้วยไม้สร้างแล้วเนี่ยควรจะมานั่งปฏิบัติเดินจงกรม เพราะมันไม่มีต้นไม้ใหญ่ๆที่จะพึ่งได้เพราะฉะนั้นอาคารนี้มันพึ่งได้ ก็อุทิศให้ อันนี้รับผิดชอบแน่นอน นะ ญาติโยมหลายคนก็บอกว่าอาจารย์ไม่ควรปีนนะเอาก็ทำไงได้ในเมื่ออาจารย์ใจเป็นบุญอยากช่วย ทำไมถึงอยากช่วยเพราะรู้ว่าทำแล้วคนมาเดินจงกรมมารู้ทำได้ เข้าใจชีวิตของตัวเองได้ นะฝาไม่มีโล่งแจ้ง ไม่ต้องไปกันมันหรอกแดดฝนอะไรมากมาย ให้มันโล่งๆลมผ่านโกรกๆเป็นธรรมชาติดี นี่ก็เป็นแนวที่ก็รับผิดชอบพวกนี้จะรับผิดชอบเอง แต่ใครมีคำถามสังคมก็มาถามก็จะตอบด้วยปากของตัวเอง มาเห็นตัวกันแบบนี้ นั้นสื่อโซเชียลจริงอะโดยส่วนตัวไม่นิยมเล่นเท่าไหร่ นะโดยส่วนตัวนะ แต่ก็มองว่าเอาประโยชน์จากมันได้เนี่ยจึงมีการทำคลิปวันนี้ เอาประโยชน์จากมัน เป็นการยืนยันนั่งยันนอนยันว่า ถ้าเรามีสติในทางโลก นะ ปัจจัยสี่ เราก็สามารถให้เกิดสปายะเกิดความสะดวกได้ ก็เรียกว่าสุจริตชน นะ อยู่ในกรอบที่ตอบตอบโจทย์สังคมและสังคมก็ ยอมรับหรือว่า เห็นมีความเห็น ตรงถูกต้องร่วมกัน เป็นแบบนี้แน่นอน ส่วนในทางธรรมในทางการรับผิดชอบใจของเรา เวลาทำยังไงมันอยู่กลางแดดก็ต้องหน้าดำใช่ไหมทำงานปลูกต้นไม้ก็ต้องหน้าดำ อย่างนี้ เมื่อตาไม่ดีใส่แว่น แว่นมันก็ดำ ตอบโจทย์สังคมได้ว่าใส่ทำไมอย่างตอนนี้ใส่ทำไม นี่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกซึ่งมันเป็นแดดมาแล้ว ตาคนเป็นเบาหวานนี่เยื่อตาจะไม่ดีเยื่อบุตาเนี่ย ถ้าไม่ใส่แว่นเลนส์ดำเนี่ย สายตามันก็จะพังก่อนบอดก่อนเป็นเบาหวาน เป็นทางพันธุกรรมไม่ใช่ตะกาตะกามฉันของญาติโยมจนกระทั่งเบาหวานขึ้นไม่ใช่ มันเป็นอยู่ในเลือดนะถึงจะฉันน้อยยังไงน้ำตาลก็ขึ้น อดนอนน้ำตาลก็ขึ้นมันเป็นพันธุกรรม ก็เรียกว่าอินซูลินในตัวไม่ผลิตนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ใจมันสบายอยู่ไม่เป็นไร อย่างนี้เนาะ ขอพูดต่ออีกนิดนะวันสองวันเนี่ยมีคลิปหนึ่งไม่รู้จริงหรือเท็จนะ มันมีข่าวพระทางอุดรหนองบัวลำพูท่านอายุสี่สิบเอ็ดมั้ง สี่สิบต้นๆนั่นแหละ ท่านไปนั่งสมาธิตายอยู่ในถ้ำ เห็นก็ว่ากันว่านะก็จริงหรือเท็จก็ไม่รู้เหมือนกันก็ว่ากันว่านะ แม่มาพูดว่าโอ้ยลูกโทรมาบอกแล้วว่า จะขอลาตายละสังขารชาวบ้านหลายคนเหมือนกันก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน แล้วตายไปแล้วประมาณเดือนไปเจอศพก็ซากแห้งนั่งสมาธิตาย โอ้ยอามาก็เลยโพสต์เข้าไปเลยบอกว่าเนี่ย ยอดนักรบ เป็นยอดนักรบแท้ๆเลย เป็นลักษณะของ การตายที่งดงาม สมกับเป็นชาติภูมิของนักรบ ไม่สะดุ้งไม่หวาดผวา รู้ว่าจะตายก็นั่งสมาธิ มันก็เป็นแบบเป็นอย่างให้กับเราอะนะ เราก็ได้ยินได้ฟังสิ่งดีๆ จากสื่อโซเชียลพวกนี้ ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ แต่ก็ได้ยินได้ฟังเรื่องแบบนี้มานานแล้ว ก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่อยากจะทำให้ได้ เนาะ ไม่เกี่ยวกับนั่งตายหรือนอนตายหรือเดินตายหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่สำคัญก็คือสติที่เราฝึกมาสติปัฏฐานสี่ มันจะเป็นของจริงก็ต่อเมื่อ วินาทีสุดท้ายก่อนใจจะขาดแล้วก็มันทำงานให้เรา โดยที่เราไม่ต้องร้องขอตัวเนี้ย เรื่องของจิตใจเรื่องข้างในอย่างเงี้ยมันต้องฝึกกันนะ เพราะในเมื่อเรา ใส่ชุด สีของ องค์สมเด็จสัมมาเจ้าที่ประทานเอาไว้ความเชื่อของเราเป็นแบบนั้นนะนะ เป็นสีของ นักรบในเครื่องแบบ มันก็ยังมีนักรบนอกเครื่องแบบอีกใช่ไหมหลายคนก็สนใจเรื่องแบบนี้อยู่ ฝึกจิตฝึกสติปัฏฐานสี่รู้สึกตัว ให้รู้ทันความคิดเห็นความคิดเห็นจิตตสังขารการปรุง จนกระทั่งภพภูมิภพชาติมันเกิดในใจเราไม่ได้ ก็ให้เราฝึกตรงนี้เดินทางร่วมกัน นะ เรื่องทาน เรื่องศีล ก็ทำกันมามากแล้วเรื่องภาวนา ก็จึงเตรียมสถานที่แบบนี้เอาไว้ และไม่ได้เรี่ยไรอะไรทั้งสิ้นนอกจาก คุณมีความเห็นที่ จะใช้สถานที่ ให้เกิดคุณค่าให้เกิดประโยชน์กับชีวิต ถ้าหลังโควิดแล้วก็มาใช้เลย ตั้งใจจะเลี้ยงดูท่าน คนน้อยๆที่เขาเป็นมหาเศรษฐีตัวจริงที่มีเงินมีกำลังพอแล้วก่อนตายเขาสร้างสรรค์ คุณงามความดีไว้กับชีวิตของเขามันมีอยู่ คนกลุ่มนี้น้อยๆแต่ว่ามีพลัง นะก็มีอีกกลุ่มนึง ฟอกเงินมาคอร์รัปชันมาอะไรมานั่นก็อีกเรื่องนึงก็เรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเราแต่กลุ่มนี้ ที่นี่มีความเห็นว่า ความโปร่งใสสูง พูดไว้เลยนะถ้าเกิดอะไรขึ้นที่นี่จะรับผิดชอบเอง ที่นี่นะเกี่ยวกับเรื่องการเรี่ยไรเกี่ยวกับเรื่อง ในสังคมถ้ามีเรื่องราวให้บอกกันดีแล้วล่ะเพราะฉะนั้นจึงขออนุโมทนาในที่เมื่อวานคุณอะไรจิรพันธ์หรืออะไรทางสุรินทร์นะ โทรมาบอกว่าทางสุรินทร์นะมีเรื่องแบบนี้เยอะมากแต่ว่าพระโดนกันหลายรูปมาก เป็นพระที่เข้าไปสอน ที่ อะไรล่ะ ยุวพุทธ ที่ชื่อศูนย์จันลมอ่ะ ที่นั่นอ่ะ แล้วพระที่นั่นที่ไปที่นั่นเห็นว่าโดนกันหลายรูป บางทีก็มี คนที่รับราชการบางคนนะอันนี้เป็นข่าว ก็บอกว่าที่นั่นเนี่ย พอไม่ได้ทำงานราชการเกษียณมา หรืออะไรสักอย่างลาออกแล้วก็ร้อนเงิน ก็มีการเรี่ยไรกันบ้างเพราะฉะนั้นระวังคนพวกนี้ให้ดีๆ คนพวกที่ร้อนเงินแล้วก็ใช้ เครื่องแบบใช้ เกียรติยศของตัวเองที่เคยสร้างมาเอามาหากินโดยอาศัย ความศรัทธาเลื่อมใสพระครูบาอาจารย์แล้วก็คนที่เป็นชาวพุทธจริงนะเรื่องทานในเมืองไทยก็ใจอ่อนด้วย นะอันนี้ก็จะเป็นจุด ที่ทำให้มิจฉาชีพเห็นแล้วก็สามารถหาเงินหาทองร่ำรวยมั่งคั่ง นะเราก็ไม่สนับสนุนนะ เอาละท้ายสุดนี้ก็ขอให้พวกเรา ได้ฝึกสติฝึกความรู้สึกตัวต่อไป แล้วก็ไม่หวั่นไหว อะไรที่มากระทบก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องแก้ไขกันทาง โลกก็แก้แบบทางโลกทางธรรมก็รักษาใจตัวเองอย่าให้ทุกข์นะอ่ะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เจริญธรรม